พูดดิ
เอา ดูเลยเปิดเลย
พูดเลย
ก็กราบสวัสดีครับอยู่กับ ช่องนิวนะเกมนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่นะก็เพิ่งจะตั้งกันใหม่นะ ช่องแยกก็เราก็ทำกันอยู่นะช่องแยก ของน้าต้ากับช่องผมนิวช้างนะ ก็เราก็มาทำร่วมทำแยกบ้าง ก็ แล้วแต่ไปนะ ก็ไปละ
เอาไปไหนวะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูเป็นฆาตกรไหนนะ โอเคไปดูกันเลย มา เฮ้ยกูเป็นอะไรรู้เปล่าเฮ้ยเจอเดอะฮักด้วย แต่
นัดโชว์ skill จีบสาวดีนะ ขอมุกจีบสาวสักหนึ่งมุกครับ
กูอัดคลิปอยู่
นะต้าครับขอเฮ้ยไอตัวคล้ายจะกินเลยอะไอ
เดอะฮักวะ
ฟ้า น้ำเงินดำๆอะ คล้ายๆจะกินกูเลยนะ
มึงอะ
ไม่ใช่กูตายแล้ว
ที่มึงบอกเคยบอกวะ
เออไอตัวนั้นแหละ
มัน นี่ ล่าอันนี้อันนี้อันนี้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะฮะว่าไงเราอะ
น้าทาน้องนะ
ยังไม่ได้ดอง ใครเป็นดิกตันบอกมาครับ ใครเป็นวะ นิวชาร์กจงบอกผมมา ไม่งั้นเราจะทีมแพ้
แป๊บนึง
เร็วๆ
เดี๋ยวดูก่อน
อันนี
เดี๋ยวฮัก้ไม่ใช่
ฮักไม่ใช่อยู่แล้วมันอยู่กับกู แตกแล้ว
อ้าว อ๋อนี่ไง รู้แล้วนะรู้แล้วใคร
วายโอนเพื่ออะไรชีวิตช่างวุ่นวาย เลยครับเลยครับ อ่ะกูเป็นอีกอ่ะโอ้ดูอ่ะ ทำไมชอบใส่ร้ายกูปะ แต่นะใส่พูดนะ
น่าสงสัยแต่ร้องเพลงนะ
เอาล่ะ นั่งใส่มากนานนั่นแหละ ยิบหาย
น่ะเป็นจริงอ่ะ
เอาเป็นตรงไหน
มึงบอกเลยเขาทุกเมาดิมา
มาดิอ้าวอยู่ด้านหลังมึงเนี่ยอ่ะ กูหมุนโชว์เลย ดูหมุนโชว์นะหมุนโชว์นะโอ้ย เฮ้ย แหลกนะแหลกนะแหลกอยู่นะ เป็นไงล่ะ
อะไรนะ ดูอ่ะ ดู หมดตัวดูอ่ะดูขับ หน้าใสอะเนี่ยร้องเพลง
โอ้โหแตก ดูอะครับอย่างน้อยก็ฆ่านิวชาร์กได้อะ เก่งเกิน
กว่า
เปิดยังเปิดยัง
กูว่าตายแค่แหละ เอ้ย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ เราอยู่กับผม นิวนัทเทเกม โอเคก็เป็นคลิปแรกครับผมนะ มาอยู่กับเราก็จะมาเล่นมินิเกม Murder ครับผมนะ Minecraft โอเคก็ไปดูกันว่ามันจะมันแล้วก็ลุ้นแค่ไหนโอเคไปดูกัน
มันปะล่ะ มันปะเล่า
โอ้ย โอ้โห โอ้ดูครับมันปะล่ะ
มันปะเล่า
ปัดโธ เฮ้ยตอนแรกผมไม่รู้เลยนะว่านิวชาร์กเป็นอ่ะ โอ้นิวชาร์กเขาทรยศผมอะครับ เอาฮะมาดูคุณนิวชาร์กกันเรียบร้อยแต่งหนึ่งคนที่สวย
ใครเป็นเพื่อนใครเป็นร้อยนะ
โอ้โหใครเป็นล่ะ
ใครเป็น
ก็ตอนนี้คุณนิวเขาเป็น murder ครับผมนะ แม่งเป็นตั้งแต่เปิดคลิปอะคิดดู โอ้ยสวยงาม โหดจังวะ เรียบร้อย เฮลแดกครับเฮลแดก
เฮ้ยนั้นกูมีอะไรจะเล่นว่ะ มานี่ นี่จะเล่นอะไรให้ดู
เอาอะไรวะ
นี่มานี่ตรงที่เดิมเลยตรงที่เปิดคลิปเลย
ฆ่ากูแน่นอนมึงอะ
อ่ะ จะเป็นซ้ำได้ไงอ่ะ เป็นแล้วอ่ะเมื่อกี้
เออว่ะ ตามหลักทฤษฎีของพีทาโก้นี่ก็ไม่น่าทาได้
จะเล่นมุกอะไรให้ดูอ่ะ มุกนี้โคตรมา
มุก
บอกให้มุกนี้โคตรสนุกอ่ะ มาท้ายเลย ที่เดิมที่เดิม แล้วรออยู่หน้าปากซอย
มาดีปากซอยมาดีมาดีปากซอยบ้านอยู่ปากซอยเราเจอกันหน้าปากซอย ไม่ไปหรอกปากซอย
นี่ เล่นอะไรให้ดู
อะไรดูอ่ะ
มาตรงนี้มานี่
แป๊บนะแมปกูไม่โหลด ทำแมปแมปกูไม่โหลดว่ะ
มานี่มานี่มานี่
ไหนไหน
เห็นตรงนี้ป่ะ
เห็น
อันนี้ มันสามารถฆ่ามันได้นะเว้ย
อะไรวะ
ต้นดาบ
โอ้ โอ้กูว่าแล้วเอ้ยทำไมนิวช้างมันเป็นสองตาวะ เดี๋ยว ต้นดาบก็มา เอ้ยยังไงวะ โอ้ดูนะครับนิวช้างเขาหลอกผมไปฆ่าสองตาติด ตามทฤษฎีนี่ก็แบบมันไม่ควรจะเป็นเลยนะแต่มันก็เป็น
เฮ้ยดี
เอาละฮะเรามาเป็นกำลังใจให้นิวช้ากันดีกว่า เรียบร้อยมองเท่งอยู่ดีไอ้ตั้น คุณนิวช้าเขาต้องมองเท่งแน่นอน นี่ครับปาดาไปแล้วคนด้านล่างไม่โดน ว่าวจัดประหลัดบอก เอาละไปทางคนหาทางคนด้านหน้า จะเจอไหมแต่แมปกูบักไงเลยเห็น เอาแล้วเอาแล้ววิ่งผิดทางด้วยนะ วิ่งไปคนละทางกันด้วยนะ แล้วก็เดียทีมา เอาแล้วเอาไงเรียบร้อยแตกอีกทางนึงมีคนนึงนะ เอา เออนั่นไงด้านหลังมึงอะดีที อ่ะช่วยไปโอ้โห เส้นผมบังภูเขาจริงๆเลยมึงอะไอ้ตั้นด้านหลังมึงอะดีทีมา
เออ
อ้าวแตก แตก ก็ขออภัยในแมปไม่โหลดด้วยครับผมนะ ทำไมแม่งนิวชาร์ปเป็นสองตาวะ งงนะเนี่ย
เป็นไงมุก เป็นไงมุกดีปะล่ะ
เออมุกดีจัดอะ เออ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างเนาะก็แบบ มุกฝืดเกินโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เลยกันเนาะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะโอเคสำหรับ นิวนัท เพเกมขอจบเท่านี้เลยกันเอาไปหา โอเคบ๊ายบาย